ถ้าถามว่าเงินหน้าตาเป็นยังไง
<laughs> คุณอาจนึกถึงธนบัตร แต่รู้ไหมว่าเมื่อหลายพันปีก่อน เมล็ดโกโก้ที่ใช้ทำช็อกโกแลตเคยถูกใช้เป็นเงินตราจริงๆ ในอารยธรรมโบราณอย่างแอซเท็ก เมล็ดโกโก้มีค่ามากจนใช้แลกซื้อได้ตั้งแต่ไก่งวงไปจนถึงทาส แต่มันไม่ได้มีไว้แค่จ่ายของ มันคือเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์ที่สงวนไว้สำหรับชนชั้นสูงเท่านั้น เมื่อชาวยุโรปนำโกโก้กลับไป พวกเขาไม่ได้ใช้มันเป็นเงิน แต่เปลี่ยนให้เป็นเครื่องดื่มราคาแพงที่แสดงถึงอำนาจและความมั่งคั่ง จนกระทั่งการปฏิวัติอุตสาหกรรมเปลี่ยนทุกอย่าง ช็อกโกแลตจึงกลายเป็นของหวานที่ทุกคนเข้าถึงได้ ครั้งหน้าที่ได้กินช็อกโกแลต ลองนึกดูว่านี่ไม่ใช่แค่ของหวานธรรมดา แต่มันคือเงินตรา ที่เดินทางข้ามยุคสมัยนับพันปีเพื่อมาอยู่ตรงหน้าคุณ